ขีดเส้นตาย27ธันวาคม กองทัพไทยขู่ยึดพื้นที่คืน เผยโฉม DTI-1G ตัวจริงที่ทำเขมรยอมแพ้ ลมหนาวปลายธันวาคมพัดผ่านแนวชายแดน กลิ่นดินชื้นผสมควันดินปืนลอยติดจมูก ผมยืนแนบกระสอบทราย มือสั่นจากความเย็นและแรงกดดันที่กดทับอก นาฬิกาข้อมือเรืองแสงซีด เข็มวินาทีเดินช้าราวกับจงใจทรมาน คำสั่งดังสะท้อนในหู ขีดเส้นตาย27ธันวาคม ท้องฟ้ามืดต่ำ เมฆหนาทึบกดลงมาราวกับเพดาน เสียงเครื่องยนต์ต่ำทุ้มดังมาจากด้านหลัง พื้นดินสั่นสะเทือนเบาแต่ต่อเนื่อง ผมหันไป เงาดำขนาดใหญ่ค่อยคืบคลานออกจากความมืด โลหะเย็นเฉียบสะท้อนแสงไฟสีส้ม พื้นผิวเรียบเนียนไร้รอยลังเล DTI-1G ชื่อที่ทำให้ลมหายใจผมหยุดค้าง กลิ่นน้ำมันเครื่องแรงขึ้น เสียงโลหะขยับเสียดสีกันชวนขนลุก ทหารรอบตัวเงียบงัน ไม่มีใครกล้าพูด ในวิทยุมีเพียงสัญญาณรบกวน เหมือนเสียงลมหายใจของบางสิ่งที่ตื่นขึ้น สายตาผมมองข้ามพรมแดน ไฟฝั่งตรงข้ามกระพริบทีอย่างผิดปกติ ความเงียบหนาแน่น หนักจนกดทับแก้วหู นิ้วผมแตกไก่ เหงื่อเย็นไหลลงหลังแม้ลมจะหนาว ภาพการฝึกผุดขึ้นในหัว เสียงครูฝึกตะโกนสั่งไม่หยุด ทันใดนั้น สัญญาณสีแดงสว่างวาบ พื้นดินสะเทือนแรง อกผมสั่นตามแรงสั่นสะเทือน DTI-1G เผยโฉมเต็มตา อานุภาพที่ไม่ต้องมีคำอธิบาย ไฟฝั่งตรงข้ามดับวูบทีละดวง ความเงียบแปรเปลี่ยนเป็นความกลัวที่จับต้องได้ ผมได้ยินเสียงหายใจของตัวเองดังผิดปกติ หัวใจเต้นกระแทกซี่โครง คำว่ายึดพื้นที่คืนดังก้องในหัว ราวกับคมมีดกรีดช้า ในความมืดนั้น บางอย่างกำลังตัดสินใจ และผมยืนอยู่ตรงจุดที่ไม่มีทางถอย เมื่อเงาโลหะขยับเข้าใกล้เส้นแบ่งที่มองไม่เห็น เส้นแบ่งนั้นเงียบงัน แต่แรงกดดันกลับหนักขึ้นทุกวินาที เสียงรองเท้าทหารเหยียบดินดังชัด จังหวะเดียวกันราวกับหัวใจเดียวกัน ผมรับรู้ถึงแรงสั่นผ่านฝ่าเท้า ดินใต้พื้นไม่มั่นคงเหมือนเดิม ลมหายใจเริ่มถี่ อากาศเย็นแสบปอด แสงไฟจาก DTI-1G สาดผ่านหมอก เงาทอดยาวบิดเบี้ยวบนพื้นดิน ผมเห็นฝุ่นลอยช้า เหมือนเวลาถูกบังคับให้เดินช้าลง วิทยุในมือสั่น เสียงแหบต่ำดังแทรกความเงียบ คำสั่งสั้น หนัก ฉัด ไหล่ผมตึง กล้ามเนื้อเกร็งโดยไม่รู้ตัว ความรู้สึกไม่สบายแล่นขึ้นสันหลัง เหมือนมีใครยืนอยู่ด้านหลัง ผมหันกลับไปมอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ความรู้สึกยังคงอยู่ กดทับไม่หาย เสียงโลหะภายในระบบขยับ จังหวะสม่ำเสมอราวกับชีพจร กลิ่นควันร้อนผสมดินไหม้ลอยหนาเข้าจมูก ตาผมแสบ แต่มองไม่กระพริบ ฝั่งตรงข้ามเริ่มมีการเคลื่อนไหว เงาคนวิ่งผ่านแสงไฟวูบวาบ เสียงตะโกนไกล แต่กระจายด้วยความตื่นตระหนก ผมกลืนลมหายใจ ลำคอแห้งผาก เสียงปะทะโลหะดังขึ้น สั้น แข็ง เย็น แรงสั่นสะเทือนส่งผ่านอากาศ อกผมสะดุ้ง DTI-1G ขยับตำแหน่ง ช้า หนัก แน่น ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนตั้งใจข่มขวัญ ไม่เร่ง ไม่ลังเล แสงอินฟราเรดกวาดไปมา เหมือนสายตาที่มองทะลุทุกอย่าง ผมรู้สึกตัวเล็กลง ยืนอยู่ท่ามกลางพลังที่เกินควบคุม เสียงลมหายใจของเพื่อนทหารข้างกาย สั่น ไม่สม่ำเสมอ เหงื่อไหลเข้าตา แสบ แต่ไม่มีมือว่างเช็ด ผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ดังจนกลบเสียงอื่น ฝั่งตรงข้ามเริ่มเงียบอีกครั้ง เงียบผิดปกติ ไฟฉายดวงหนึ่งตกลงกับพื้น แสงหมุนคว้างไปมา ความเงียบกลับมาครอบงำ หนักกว่าเดิม ผมรับรู้ถึงการยอมถอย โดยไม่ต้องมีคำพูด อากาศเหมือนหยุดนิ่ง แม้ลมยังพัด DTI-1G หยุดเคลื่อน แต่แรงกดดันยังคงอยู่ สายตาทุกคู่จับจ้องไปข้างหน้า ไม่มีใครละสายตา ผมยืนอยู่ตรงนั้น รู้สึกถึงเส้นแบ่งที่เริ่มเลือน ความกลัวไม่ได้หายไป แต่มันเปลี่ยนรูปร่าง กลายเป็นความเงียบที่บาดลึก และยังคงกดทับต่อไป ในค่ำคืนที่ยังไม่จบ และแรงสั่นสะเทือนที่ยังไม่หายไป แรงสั่นสะเทือนนั้นแทรกอยู่ในอก เหมือนคลื่นที่ไม่ยอมสลาย ผมขยับนิ้ว ปลายนิ้วชาเย็นราวกับไม่ใช่ของตัวเอง เสียงโลหะเสียดสีกันดังแผ่ว คล้ายบางสิ่งกำลังปรับตำแหน่งเพื่อรอคำสั่ง หมอกหนาขึ้น แสงไฟกลายเป็นเส้นยาวสั่นไหว กลิ่นควันยังไม่จาง ลอยอ้อยอิ่งเหมือนเตือนความจำ ผมรับรู้ถึงสายตาหลายคู่จากความมืด แม้มองไม่เห็น ผิวหนังตึง เหมือนถูกจ้องจากระยะประชิด เสียงวิทยุดังอีกครั้ง ต่ำ สั้น หนัก คำพูดไม่กี่คำ แต่ทำให้ลำคอผมแห้งทันที ทหารด้านหน้าเริ่มเคลื่อน ช้า ระวัง เป็นจังหวะเดียวกัน รองเท้ากระทบดิน เสียงนั้นดังชัดเกินไปในความเงียบ ผมก้าวตาม ทุกก้าวเหมือนเหยียบลงบนเส้นประสาท พื้นดินเย็นและแข็ง ไม่มีความรู้สึกของความปลอดภัย แสงจาก DTI-1G ส่องนำทาง ทอดยาวไปในความมืด เงาของมันปกคลุมทุกสิ่ง ใหญ่ หนัก กดดัน ฝั่งตรงข้ามยังคงเงียบ เงียบจนผิดธรรมชาติ ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว ความเงียบนั้นทำให้หูผมอื้อ เหมือนเลือดสูบฉีดแรงเกินไป ผมได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง ขาด เกิน ไม่สม่ำเสมอ มือกำอาวุธแน่น จนข้อต่อปวด ภาพเงาคนหนึ่งปรากฏในหมอก หยุดนิ่ง ลังเล แสงไฟส่องกระทบใบหน้า ซีด ตึง ดวงตาเบิกกว้าง ผมเห็นการสั่นของหัวไหล่เขา เห็นความกลัวที่ไม่ต้องมีคำบรรยาย อาวุธในมือเขาลดต่ำลง ช้า เหมือนยอมรับบางอย่าง เสียงโลหะตกกระทบพื้น ดังสะท้อนยาว หัวใจผมกระตุก แรง ท้องฟ้าเหนือศีรษะเหมือนต่ำลงอีก อากาศหนักจนหายใจลำบาก DTI-1G ส่งเสียงระบบภายใน จังหวะคงที่ ไม่เร่ง เสียงนั้นทำให้ทุกอย่างหยุด เหมือนถูกกดปุ่ม ผมรู้สึกถึงแรงกดดันที่เปลี่ยนทิศ จากการปะทะ เป็นการครอบงำ สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่เงาเดียว เงาที่ไม่ขยับ เหงื่อไหลตามแนวกราม เย็น หนืด ผมรับรู้ถึงช่วงเวลาที่บางสิ่งแตกหัก ไม่ใช่เสียง แต่เป็นความตั้งใจ ลมหายใจฝั่งตรงข้ามสั่น ดังพอให้ได้ยิน ความเงียบยาว บาดลึก ผมยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางแสง หมอก และแรงกดดันที่ยังคงทับถม โดยรู้ว่าค่ำคืนนี้ยังไม่คลี่คลาย และเงาของ DTI-1G ยังคงทอดยาวไม่สิ้นสุด เงานั้นยังคงทอดยาว ทับซ้อนกับเงาของพวกเรา หมอกเคลื่อนต่ำ ปกคลุมข้อเท้าจนมองไม่เห็นพื้น ผมรู้สึกเหมือนยืนอยู่บนบางสิ่งที่ไม่มั่นคง เหมือนดินพร้อมจะยุบตัว เสียงโลหะภายใน DTI-1G ดังสม่ำเสมอ หนัก เย็น ไร้อารมณ์ แสงไฟคงที่ ไม่กระพริบ ไม่ลังเล ผมกลืนน้ำลาย ลำคอฝืด เจ็บ ความเงียบทำให้เสียงเล็กที่สุดดังชัด เสียงลมหายใจ เสียงผ้าเสียดสีกัน เพื่อนทหารข้างกายขยับตัว เบามาก แต่ผมรู้สึกได้ แรงกดดันจากด้านหน้าทำให้ไหล่ผมตึง เหมือนมีมือมองไม่เห็นกดไว้ สายตาผมยังจับจ้องไปข้างหน้า ไม่กล้ากระพริบ เงาคนฝั่งตรงข้ามเพิ่มขึ้น ทีละเงาโผล่จากหมอก ร่างเหล่านั้นหยุด ยืนห่าง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แสงไฟส่องกระทบใบหน้าหลายใบ สีหน้าแข็ง ดวงตาไร้ที่พึ่ง เสียงรองเท้าลากพื้นเบา แสดงถึงความลังเล อากาศเย็นลงอีก หรือเป็นเพราะความกลัวที่เพิ่มขึ้น ผมรู้สึกหนาวลึกถึงกระดูก แม้เสื้อจะหนา DTI-1G ขยับปืน ช้า แม่น มั่นคง เสียงระบบล็อกตำแหน่งดัง สั้น เฉียบ หัวใจผมกระแทกแรง เหมือนจะทะลุออกมา แรงสั่นสะเทือนวิ่งผ่านอากาศ ทำให้หมอกสั่นไหว ผมเห็นมือฝั่งตรงข้ามสั่น เห็นเหงื่อสะท้อนแสง เสียงโลหะอีกชิ้นตกลงพื้น ตามด้วยอีกชิ้น อาวุธถูกวางลง ทีละกระบอก ความเงียบเปลี่ยนเป็นความอึดอัด หนา อัดแน่น ผมได้ยินเสียงหายใจหลายจังหวะ ซ้อนกันอย่างสับสน แสงไฟจากด้านหลังส่องแรงขึ้น เงาของ DTI-1G ใหญ่โตจนกลบทุกอย่าง มันเหมือนยืนเฝ้า ไม่ขยับ ไม่เร่ง ผมรับรู้ถึงความจริงบางอย่าง พลังที่ไม่ต้องใช้เสียง พื้นดินใต้เท้าผมยังสั่น หรือเป็นเพียงหัวใจที่ไม่ยอมหยุด หมอกเริ่มเปิดช่อง เผยให้เห็นพื้นที่ว่างตรงกลาง พื้นที่ที่ไม่มีใครกล้าก้าวเข้าไป ผมรู้สึกถึงแรงดึงดูด ทั้งผลัก ทั้งดึง เสียงวิทยุดังแผ่ว แทบไม่ได้ยิน คำสั่งยังคงสั้น หนัก ฉัด ขาของผมขยับ ตามจังหวะเดียวกับคนอื่น ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงต้าน เหมือนอากาศหนาขึ้น สายตาหลายคู่จับจ้อง ไม่มีคำพูด ไม่มีเสียง ผมเห็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ ก่อนจะได้ยินเสียงถอนหายใจยาว อากาศเหมือนคลายตัวเล็กน้อย แต่ความตึงเครียดยังไม่หาย DTI-1G ยังยืนอยู่ เงียบ มั่นคง เหมือนเตือนว่าทุกอย่างยังอยู่ใต้การควบคุม ผมยืนอยู่ตรงนั้น รับรู้ถึงแรงกดดันที่ยังไม่จาง ค่ำคืนยังคงยาว หมอกยังไม่สลาย และทุกลมหายใจ ยังหนัก ยังชา ยังเต็มไปด้วยความระแวง ความระแวงนั้นเกาะติดทุกอนูอากาศ เหมือนฝุ่นที่ไม่ยอมตก ผมรู้สึกถึงน้ำหนักของหมวกบนศีรษะ หนักกว่าปกติ กดลงมาที่ขมับ เสียงลมหายใจเริ่มช้าลง แต่ยังไม่สม่ำเสมอ หมอกหมุนวนต่ำ เหมือนมีชีวิต คลอเคลียรอบขา ผมก้าวอีกก้าว พื้นดินแข็ง เย็น หยาบ เสียงกรวดแตกใต้รองเท้า ดังชัดจนหัวใจสะดุ้ง DTI-1G ยังคงอยู่ด้านหลัง พลังของมันเหมือนแรงดึงดูด แม้ไม่มอง แสงไฟส่องผ่านละอองหมอก แตกกระจายเป็นเส้น ราวกับรอยแผลในอากาศ ผมรู้สึกถึงสายตาที่หลบเลี่ยง ฝั่งตรงข้ามไม่กล้ามองตรง มือหลายคู่ยกขึ้น ฝ่ามือเปล่า สั่นไหว เสียงผ้าสัมผัสกันเบา เป็นเสียงเดียวที่ยังเคลื่อนไหว ความเงียบเริ่มมีเสียง เสียงของความกลัวที่กดดัน ลำคอผมตึง กลืนไม่ลง กลิ่นเหงื่อผสมควัน คละคลุ้งจนแสบจมูก ผมรับรู้ถึงแรงสั่นเล็กน้อยในอากาศ เหมือนเครื่องจักรกำลังรักษาสมดุล เสียงระบบภายใน DTI-1G ดังต่ำ สม่ำเสมอ ไม่เปลี่ยนจังหวะ เสียงนั้นทำให้หลังผมเย็นวาบ เหมือนถูกแตะด้วยโลหะ เงาของมันยังทับซ้อนบนพื้น ไม่หาย ไม่ขยับ ผมมองเห็นเส้นแบ่งที่เคยชัด เริ่มเลือน เหมือนถูกลบทีละน้อย หมอกเปิดออกอีก เผยพื้นที่ที่ไม่มีเสียง พื้นที่ที่ความตั้งใจปะทะกัน โดยไม่ต้องมีคำพูด ทหารฝั่งตรงข้ามขยับถอย ชา ระวัง เสียงรองเท้าลากดิน ยาว ฝืด ผมได้ยินเสียงถอนหายใจหลายครั้ง หนัก ยาว แรงกดดันในอกผมเปลี่ยนรูป จากความตึง เป็นความอึดอัดลึก ไหล่ผมปวด จากการเกร็งที่ไม่ยอมคลาย แสงไฟจากด้านข้างส่องผ่านใบหน้า เผยหยดเหงื่อที่ไหลช้า ดวงตาหลายคู่แดงก่ำ ไม่รู้จากลม หรือจากความกลัว DTI-1G ปรับมุมเล็กน้อย แทบมองไม่เห็นการเคลื่อนไหว แต่ทุกคนรู้สึกได้ เหมือนพื้นดินตอบสนอง หัวใจผมเต้นช้าลง หนัก ลึก ผมรู้สึกถึงช่วงเวลาที่เปราะบาง ช่วงเวลาที่เสียงเดียวอาจเปลี่ยนทุกอย่าง หมอกยังคงวน แสงยังคงค้าง ความเงียบยังไม่แตก ยังถูกยืด ถูกกด ถูกบีบ ผมยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางแรงกดดันที่ยังไม่คลาย ท่ามกลางเงาโลหะที่ยังคงครอบงำ และทุกลมหายใจ ยังเต็มไปด้วยน้ำหนักที่ยังไม่ถูกปลดออก อากาศเริ่มเปลี่ยน ไม่หนักเท่าเดิม หมอกค่อยจาง เปิดทางให้แสงเช้ารำไร เสียงนกตัวแรกดังแผ่ว เหมือนสัญญาณของการปล่อยวาง ผมสูดลมหายใจยาว อากาศเย็นยังแสบ แต่โล่งขึ้น เงาของ DTI-1G ค่อยสั้นลง เมื่อแสงเปลี่ยนมุม เครื่องจักรหยุดการเคลื่อนไหว เสียงระบบคงที่ สงบ ทหารฝั่งตรงข้ามถอยห่าง เป็นระเบียบ เงียบ อาวุธทั้งหมดวางนิ่ง ไม่มีมือแตะต้อง พื้นที่ตรงกลางว่างเปล่า ปลอดเสียง ปลอดแรงต้าน คำสั่งสุดท้ายดังในวิทยุ สั้น ชัด หนักแน่น ผมคลายไหล่ ความตึงที่สะสมค่อยละลาย หัวใจกลับสู่จังหวะปกติ ชา มั่นคง แสงเช้าสะท้อนผืนดิน เผยรอยเท้า รอยหล่อ ร่องรอยของคืนที่ผ่านมา เส้นแบ่งที่มองไม่เห็น ถูกยืนยันด้วยความเงียบ DTI-1G ยืนเป็นพยาน ไม่ต้องเคลื่อนไหว ก็เพียงพอ ผมมองไปข้างหน้า รับรู้ถึงพื้นที่ที่ถูกยึดคืน โดยไม่ต้องยิงซ้ำ ลมเช้าพัดผ่าน พาความตึงเครียดออกไป ผมก้าวถอย อย่างมั่นคง ค่ำคืนสิ้นสุด ด้วยความสงบที่ได้มาอย่างหนักหน่วง และเช้าวันใหม่ เริ่มต้นบนพื้นดิน ที่กลับมาอยู่ในความควบคุมอีกครั้ง ได้เลยเปลวไฟ นี่คือฮุกภาษาไทยแบบเร้าอารมณ์น่าติดตามเต็มไปด้วยความระแวงความกดดัน และความลึกลับเหมาะสำหรับเปิดคลิปให้คนดูหยุดเลื่อน และดูจนจบชี้มือลง คืนหนึ่ง ชายแดนเงียบเกินไป เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ขีดเส้นตาย 27 ธันวาคม ไม่ใช่แค่คำขู่ แต่มันคือเวลาที่ความอดทนหมดลง ในความมืด เงาโลหะขนาดยักษ์ย้ายค่อยๆ ปรากฏ โดยไม่ต้องยิง แต่ทำให้ทั้งพื้นที่หยุดหายใจ DTI-1G อาวุธที่ไม่ต้องมีเสียง ก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามวางอาวุธลงกับพื้น วินาทีนั้น ไม่มีใครรู้ ถ้าก้าวพลาดเพียงก้าวเดียว จะเกิดอะไรขึ้น นี่ไม่ใช่ข่าวธรรมดา แต่นี่คือคืนที่ความเงียบ กลายเป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุด ถ้าคุณคิดว่านี่คือจุดจบ คุณคิดผิด เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้ทั้งชายแดน ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดูให้จบ เพราะทุกวินาที อาจเปลี่ยนความจริงที่คุณเคยรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ถ้าคุณต้องการ เปลวไฟฮุกสั้นมาก 10-15 วินาที หูฟังฮุกสำหรับเสียงเล่าโดยเฉพาะ ป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูงฮุกแบบแรงดากหรือข่าวด่วน บอกผมได้เลยผมจะจัดให้ตรงสไตล์ช่องคุณทันทีตัวเลข 100 มีเส้นใต้ขีดกำกับ